กระสร้างนี่เราเด้
ทุกอย่างอายบ่ติดใจ คิดว่าให้ทานเขาไป บ่เป็นหยังดอกเอวบาง อายคนโง่เขา ยอมรับเด่นเขาดอกนาง สิยอมเล่มกลาง ล้างถ้วยที่เขากินแล้วตอนนี้น้อง
จ้า ลงมือเองเลยจ้ะ
อันนี้เอาซิมันคำนึงเนาะ อีเหลวเนาะ
ใส่ลูกโดดนำนะคะ เพิ่นว่าใส่ลูกโดดแซ่บ กินจางบ่ได้ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี
เอ้า
จ้า
ครับ เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซีใหญ่เพิ่นมาแล้วครับเพิ่นมาจากไสเนาะครับบัดนี้
มื้อนี้เอฟซีมา มาแต่ไส
มาจากบัวใหญ่ครับ
โอ้บัวใหญ่บ่ล่ะ
บัวใหญ่
ครับ
กันเองตัวนี้แม่
ครับกันเองครับกันเอง
เอาหน้าเพิ่นก็มานํตัวนี้แม่โอ้
ฮ้อนแดด อันนี้จ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
ยครับผมครับ
จ้า ครับว่าที่มาพ่อปอมพ่อปอมครับ
ครับครับครับ
จ้าเพิ่น
ครับผมครับครับ
บัดนี้ เอฟ ซี มาหาก็ให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเองจ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินจีกบปะนะ ก็เลยว่าจะจีโถอ้อมหมดซั่นหรอกว่า
ออมครับออม
เพิ่นอยากกินอ่อมกบพะนะจ้ะอ่อม ลงมือเองเลยจ้ะ
ลงมือเองครับ
เอาเลยครับเลยเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดไปถาพี่ตาน้องเฮากินอยู่แล้วบ่
จ้ะ
ได้ซื้อได้ขายหยัง เขาเจ้าว่าโอ้ยจะมาขายกบให้กินแหน่พุ่นน่ะว่า
อ่า
บ่ได้ขายหรอกครับบ่เทียนพี่น้องมาผมสิไปหาไสมาให้กินซั่นหรอกว่า
<laughs> โอ้คือฮ้อนแดดแต่น้อบ่ได้เอาเข้าร่มเนาะพ่อใหญ่
เปียครับแต่ละตัวเนาะครับเปีย
โอ้ไงครับ
เอาเลยครับ
กบพ่อปอมไงครับ
อมอมออมหมดเลยเด้อครับเด้อ
ใหญ่จ้ะ
ครับ
ออมหมดเพราะว่า เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดให้มันพออยู่พอกิน จะไปเฮ็ดให้มันอึดมันอยากมันก็สิอึดสิอยากอยู่ตลอดเวลา
จ้ะ
เฮ็ดให้มันอยู่มันกินให้มันอิ่มหนำสำราญ อ่าเด่น มีน้อยมาแต่ไสคือจัง
มาจากพะเยาบ้านบ้าน
มีหอดตา
บ้านแม่เฒ่า
<laughs>
<laughs> มีมีหอดตาว่ะ
อา
ติดรถติดรถตลอดตัวพ่อ
เอาเอาเลยครับเอาเลยเลยเพราะว่า
อ๋อดีเนาะจ้ะ
บ่แน่ดอกกันเว้าถือข้อที่ให้ที่มอบให้พ่อก็ได้นี่
เนี่ย
มีผู้ให้หลายแล้วพ่อเฮ็ดเสียยามนั้นพ่อรักษาบ่เก่ง
บ่ พ่อพ่อเมาหลายบ่
แม่น <laughs>
กินแต่น้ำบักตูมหลายบ่พ่อ
พ่อรักษาได้แต่ขวดเหล้า
มันเป็นของธรรมดาเพราะว่า มีดนี่เฮาก็ต้องคันเฮาไปเฮาก็ต้องไปนำกัน ลางเทื่อก็หลงก็ลืมเหมือนกัน
แม่นครับ
เออแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ตั้งแต่รถคันใหญ่ๆแต่แท้ก็ยังลืมเลยจะแต่ว่าแต่มีดแม่นบ่
อะจ้ะยังแต่มาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า
คนเป็นตาแซ่บนะโอ้
ตอนนี้เพิ่น สิอ่อมกบขัวกบจ้ะ
ครับครับ โอ้ดีใจหลายเด้อพ่อปอมเด้อ
ใส่
เชียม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 
มื้อนี้
ครับนี่ล่ะบ่ว่าผู้นั้นผู้นี้ครับบ่ได้ว่าผู้ใด
พ่อปอมเพิ่นกินเค็มๆดิจ้ะ
ว่ามาเลยเขาก็
<laughs> กินจางบ่ได้เห็นไหม
ส่งครับส่งส่งส่ง
เกม
อย่าลืมผงชูรสเด้อพ่อปอม
มามามาเขา มาเขาช่องเร็ว
ครับ
เออมามามาลูกมา
เร็วเร็ว
โอ้ย
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ลืมใส่เนาเสียบตัวนี้ไหม
ใส่หลายๆแน่จ้ะ
ใส่ ฮะ
บัง
ใช่
ใส่หลาย
บังบัง
เลยล่ะ
ไปดิ
บังแน่บังแน่บังแน่
<laughs>
ใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้นายใช้เพิ่นว่าเพิ่นจะไปขัวได้ครับบัด
ไปสวยอยู่คุณครับ
เอาซิมครับนึงอ่ะ
อีหลีบ่พ่อ
อันนี้ลูกชายเพิ่นจ้ะ
ใช่ลูกสาว
ลูกลูกชายลูกสาวจ้ะของน้าชัยเพิ่น
อันนี้มันยังอีกบ่เนี่ย
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
เนื้อเนื้ออุ่น
ที่มันใช้หลานนี่ตายลูกหลาน
หาลูก เอาสิเอาเลยลูกเล่นเลยปะ
อย่างอย่างเดียว
อารมณ์ดีอารมณ์ดีนะ
มันไปเลย
ใจหัวได้ไอ้นี่ไหม ซึนดีขึ้นยังหาวดงลงอยู่
ไปนอนเล่นบนเขียงไปลูกไป
ตกเสียง
ใครตกเขียง
ไม่ไม่ตกตกไม่
ทีนี้เขาก็
มัวแต่มัวแต่มัวแต่หันหน้ามาด่า
ขัวซะกันเนาะน่าใช่เนาะ
ครับผม กลัวครับ
มาแม่แม่ทำให้
อบ
ผมว่าผมว่าอีลีน่าอยากให้เจ้าของช่องได้น้อยกว่าไหม
อบ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้กินว่าติ
บ่ จะให้
เออมาเยี่ยมมายามพ่อก็ต้องเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินตัว เอาพ่อเอา
พ่อพ่อกินแต่ฝีมือพ่อหลายพ่อเซ็งนะเลยอยาก
เออ ลองเบิ่ง
เลยอยากกินฝีมือ เอฟ ซี เบิ่ง <laughs>
มันสิแซ่บคือในเบิ่ง YouTube บ่ซั่นเด้
เออ
บ่แซ่บแต่เพิ่นบ่กินซั่นแล้วเนาะ
ผู้ใดบ่แซ่บต้องไปหาหมอแล้วว่าติ
ครับ
ไปตรวจลิ้น
กันว่ากันว่าคนป่วยเขาเจ้าก็สิสั่งเฮา
อืม
บ้านเฮาเฮ็ดอยู่กินนี่ต้องคั่วให้สุกซะเกินดิครับ
ครับผม ยังยังท่านได้สุกพ่อ
อันนี้สุกดอกอีกซี่หามือจังสิสุก
<laughs>
ไปแล้วเด้มาเด้
มื้อนี้มื้อนี้ว่าใกล้อาทิตย์ <laughs> มื้อนี้ว่าใกล้อาทิตย์
เพราะก็อาทิตย์
มื้อนี้เพิ่นก็
บ่ทันได้สุกว่าติ
มาถึงลูกถึงเมียครอบครัวเพิ่นแน่นแก่นเด้อครับ เนี่ย
ให้กำลังใจในข้างหลังกำลังใจ
เพราะว่า
อันนี้ก็
มื้อนี้ก็ขอโทษ
หลานชายมาแต่โคราชหลานชายพ่อใหญ่ปอมจ้า
ขอโทษทุกผู้ทุกคนเด้อครับเพราะว่า
อันนั้นก็ละน้องเขยเพิ่น
เฮาจังไดเนาะน่าใช่เนาะ
ครับ
เพราะว่า เฮาสิจุจะหาเรียนให้อยากกินกบก็สิไปใส่กบคันบ่แม่นยามขึ้นมันก็บ่กินนี่ ครับเนี่ยเห็นบ่หน้ามันมาแล้วเนี่ย เพราะว่า เฮาก็
บ่ทันใจคือเตาแก๊สเด้ <laughs>
เฮาบ่ได้ซื้อได้ขายหยังบ่ว่าเฮาก็เลี้ยงไว้
อันนี้ก็เป็นแม่ครัวเลยครับ
จั่งสิธรรมชาติดีเนาะแม่นบ่
เราเห็นเรากินดีเด้ ครับ
อันนี้เขาบ่แซ่บเอาเป็นเมียดอก
เนี่ยมันว่าไปอีกนี่สิอะไร
บ้าน ก็ย้อนเฮ็ดกับข้าวแซ่บแล้วถึงเอาอยู่นำนี่ก็ได้
ครับ
ให้เขาปอมชิมเนี่ย
มันบ่ทันสุกอยู่
พ่อปอมนี่ตับกบกินหลายบำรุงตับ
ครับ ครับผม
บำรุงตับพ่อปอม
ว่าไปอีกเรื่องอะไร
แล้วกินตับหมูตับงัวได้บำรุงตับบ่จ้ะ <laughs>
แต่ว่าเนื้อกินแซ่บอีหลีนี่มันอยากเข้มหน่อยดิ
แต่เค็มว่าติ
เออมันอยากเข้มหน่อยดิ
หมู่อั่น หมู่น้องอั่นมาฮอด
บ่ทันได้ได้เอา
หิวข้าวแรงลุยใส่อั่นย่างเนื้อ โอ้เค็มเค็มเค็ม
นะครับท่านไหนครับ
ฝากไปหาอาจารย์ได้ด้วยครับอาจารย์ไหมอาจารย์
จ้ะ
ที่หอดอาจารย์อยู่ด้วยครับ
ที่แรกเพิ่นก็สิบ่กลับง่ายล่ะบัดนี้พ่อปอมเมาถ่ายคลิปบ่ได้เพิ่นก็เลยกลับ <chuckles>
มันแเงาครับคิดว่าคือเก่าซื่อๆ
เออ
ผมมาว่าคือเก่าซื้อ
จ้ะ
การส่งตัวผิดพลาด
โอ้ยก็หาว่าเนาะสามมื้อสี่มื้อเฮาก็ธรรมดาเนาะ
<laughs> บ่ จั่งเพิ่น
หลังเฮาสิแน่นส่ำใดแม่นบ่
ฟ้าวไปกลับไปหาแม่บ้านเพิ่น แม่บ้านเพิ่นไปงานศพนำจ้ะ
เออ
การส่งตัวผิดพลาดนิดนึงครับผม
เอาพ่อเอาน้ำมาใส่ซะบ่นี่
บ่ทันใส่ได้หรอก
บ่
ให้มันแห้งก่อนจ้ะ
ต้องให้มันใหม่กว่านี้อีก
บ่
ให้มันแห้งแห้ง
โอ้จังได๋ก็สิกินฝีมือพ่อล่ะมื้อนี้
โอ้แซ่บเด้ แซ่บคักเด้
เอาเกียร์ห้อยสอบบ่ครับปัญญาเหมือนนั้นห้อยสอบบ่
หัวให้แหมให้หอมไปเลยมันเถอะ
เป็น
ครับ
นั่น
เป็นตาแซ่บอยู่ดอก พากันนั่น
ออกไปเอาจะเฝ้าเข้ามาไกลไหลมันเสียน้ำลายไหลลง
ยืน
เฮ้ยมันบ่ได้เย็นปานนั้นแน่น้ำลายไหม
ยืน ยืนยืนอ้อมหม้อซึบลืบอยู่เป็นตาแซ่บคักอยู่
อ้อมหมอครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็
เอฟ ซี เพิ่นขอฟังเพลงนำพ่อปอมจ้ะ
นี่น่าใช่แล้วว่ากับแฟนกับลูกกับเต้าเพิ่นก็มานะครับเนาะเพิ่นว่าอยากฟังเพลงล้างถ้วยเพิ่นว่า
ครับ อืม
เพิ่นจะไปล้างกับล้างเนี่ยแท้ วันนี้เพิ่นเพิ่นขอเฮาก็จัดให้ครับผม
เคยฟังเคยฟัง ครับผม
ลาเอ้ย
อืม
เขากินแล้วแมงมันขี่ใส่ไอ้นี่ล่ะผู้สิขันอาสาว่ารับเลี้ยงคือว่าไอ้สิเป็นคนล้างถ้วย
อืม
แกจะเว้าซั่นเว้าซี่แม่นถึงเจ้าสิเน่าสิเหม็นก็สร้างไอ้ก็ฮักเจ้าคือเก่า
แม่นครับ
แม่นไทยมันซาว่าเจ้าไปให้เขากอดไอ้สิหูหน้าตาบอดทำท่าว่าบ่จักหยังกลั้นความรู้สึกแม่นว่าน้ำตาต้องพัง
ไฟไฟแรง
ทั้งที่อยากห้องดัง
เอาออกเลยพี่น้องเอาออกเลยครับ
ดัง แต่ยังสูญความเป็นจริงได้ยินจนชินคำว่าเขายองจนแหลก
เอาเราเองครับ
ให้เขาสิตอนป่าแดก
รถใส่อีกก็แซ่บละ
ป่าเข็งแล้วว่ายอดหญิงใครเขาคนนั้นคือสิดีจนเจ้าถูกเชียงทั้งที่ไอ้นี่ฮักเจียงแต่ยังรับได้ทุกอย่างกะสังกะสัง
มักมักมักหม่องนี้ละ
ทุกอย่างอาย
มักหม่องฮุกนี่ละท่องฮุกนี่มักแห้ง
เอาตำแหน่งครับผมผมก็ยังมาเกินครับผมก็รอที่ครับแต่ว่าผมรังเลย
มักแห้งกระซ้างกระซ้างอยู่แล้ว
หม้องกะสร้างกะสร้างนี่ว่าติ
ที่มาเสมอกับมากระซ้างนี่แหละครับ
เออ
<laughs>
มักหมองนี้มักหมองเดียวอยู่นะ
พอเขาเจ้าเสียเราดิเสียแล้วเขาต้องไปรับดิ
เพิ่นว่าอั่น เพิ่นว่าคนรู้จักเพลงนี้ก็ญ้อนพ่อใหญ่ปอมนี่ล่ะพะนะเพิ่นว่าแต่กี้เพลงนี้บ่ดังจักเม็ดพะนะ
แมนครับแมนอีหลีเด้อครับ
ก็บ่เคยได้ยินอีหลีเอ้าเลาได้มาไสมาร้องก็คิดว่าอยู่ดอกที่แรกก็ได้
ยายท้องยัง
กระสร้าง
ทุกอย่างอายบ่ติดใจ คิดว่าให้ทานเขาไป บ่เป็นหยังดอกเอวบาง อายคนโง่เขา ยอมรับเด่นเขาดอกนาง สิยอมเลี่ยมกลาง ล้างถ้วยที่เขากินแล้วตอนนี้เนาะ
อ่า
สวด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 ครับผม เออ
ใส่ลูกโดดนำนะคะ อุ้ยเพิ่นว่าใส่ลูกโดดคือสิแซ่บพะนะ ประจำ
พอพร้อมครับเสร็จแล้วนะครับนี่ซิมให้ เป็นเกียรติเป็นไทยนะครับผมนี่
คือครูครับ
เสียงครู
ผ่านบ่ผ่านบ่
งูหลอกเสีย
นี่
ว่าจมูกเฮา
นั่นครับเพิ่นมาแต่นั่นเพิ่นมาเฮ็ดสู้กินเลยนะครับมื้อนี้
ของน่าใช้รู้ออมนี่นี่
น่าใช่จังไดแป้นเพิ่นเป็นผู้อ้อม
นาบู
<laughs>
นาบูนาบู
เออ
ตัวจิ้มคนหน่อยไหนบ่จักจางจักเข้ม
จะเฮ็ดกดไหลไป โอ้ยมาทางผีกันได้
กินของหมอดิ
เออ
อ้าม
ขันเป่าบ่เย็นมันก็สิลวกปากเฮาเนาะ
โอ้ยแต่เสียบกันก่อน
อ่าได้กินแล้วแล้วเนาะบ้านนั้นให้ใช่เนาะ
ครับผมครับครับ
อันนี้ออมหมูแล้วก็มี มีออมกบจ้ะเพิ่นอยากกินออมกบว่าซั่นเพิ่นมาเพิ่นอยากกินออมกบจ้ะ
วันนี้เพิ่นก็มาครับพร้อมครอบครัวนะครับผมมากินข้าวกินน้ำ
มาตาใส่กดน่ะ
มาจากบัวไร่ครับ
มาตาบัวไร่ค่ะ
กันเอง
บัวไร่ โคราชกันเองครับ
คนละกันเอง มากับตอนรับครับสู้สุคนสุคนละจ้ะ
หามาเนาะ
พี่น้องกันจ้ะ
นี่นี่แฟนคลับด้วยนี่แฟนคลับปอมด้วยนี่แฟนคลับปอมด้วยนี่หุ่นแหลมเสียบปลาไหลยังว่า
เออเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นแหลมมันก็รู้จักจ้ะ อ่ะกินข้าวเลยจ้ะนะเอาเลยกินเลยจ้ะ
ครับ
น้ำพร้อมกินข้าวเบิ่งดูมื้อนี้เอา กินก่อนนี่ เอากินข้าวครับยังไง
กองฝากองเขา
ฝากของเขาก็แตกแล้วแฟนคลับซื้อไปแล้วนี่เด้อ
<laughs>
ทางทางมากกับเหลียวเด้อไปสิ
เอาเอาไปทางอันหมีน้ำในพระเอปอมกองเขาไปทาง
ทำยังไงทำยังไงแบบ YouTube ไหมทำยังไงไหม
มียำได้เลยครับนั่น
พัดจังหวะนะครับ เอาอัน
ก่อน
เออ
<laughs>
อัดสองนะ อัดสองนะสอน
จะมาเด้อกินข้าวพี่น้องสุคนสุคนจ้ะอยู่ไกลอยู่ไกล กินข้าวนำกันจ้ะ
ผู้ใดบ่เคยมากกับมานะครับเด้อพ่อปอมเรา เป็นคน ต้อนรับครับสู่ดีอีหลี
<laughs>
ยอมรับเลยดีใจหลาย
แต่ว่าแนวกินนี่ตามมีตามเกิดจ้ะพี่น้อง <laughs>
จะกินเหล้าหลายพ่อเอออย่ากินข้าวหลาย ข้าวอย่ากินหลาย มันสิอิ่ม
<laughs>
ดีใจหลายแฟนคลับมาหา
อืมเริ่มตา
อืม
ความ
อย่าให้หลายแฟนคลับมาหาก็ได้
<chuckles> ดีใจหลาย
อืมดีใจครับ
ลุงพ่นเนาะ
อืม
ลุงพ่นเพิ่นเพิ่นเป็นสิล่ะ
บ่ต้องดีใจบ่ต้องดีใจ
<chuckles>
ไม่ได้เลยลูก
คนสวยไม่กินข้าวหรอ
มาสเต็กสเต็ก ของแซ่บน่าดุดเคยได้ยินข่าวว่าเจ้าละลายน้ำพริกย่างอร่อยได้ที่ว่าจิ้มจิ้มไอ้จิ้มหมูน่ะ
ฮะ อืมตัวย่อง
โอ้เจ้าเฮ็ดแซ่บอีหลีตอนนั้นข่อยแม่ข่อยมาเจ้านั้นข่อยย่างหมูเจ้าคือมาลายแซ่บแท้น้ำพริก
เออ
พ่อ เอาอีกจักตอนนี่นะ
อืม
กัดสร้างกัดสร้างไหมพ่อ
เออ
<laughs>
ก็สั่งก็สั่ง ทุกอย่างอายบ่ติดใจ คิดว่าให้ท่านเขาไป บ่เป็นหยัง
ดอกเอวบาง
ดอกเดียว บาง ไอ้คนโง่เขา ยอมรับเดียนเขาดอกนาง สิยอมเลี่ยมกลาง ล้างถ้วยที่เขากินแล้ว
บ่คาดนำ
<laughs> แม่เอ้ยแม่นางเอ้ยแม่ยายนางอยู่บ้านสนามเที่ยงแม่
เพราะมันนี่ก็
ติดตามหลงไอ้พ่อปอมในเด้อ
ฐาน
ถิ่นฐาน
ที่ฐานบ้านเกิด
บ้านเกิด
มันเกิดครับ
ครับ
เพราะว่าก็ ฝากพี่ฝากน้องว่า เมื่อลูกหลานกันมาจั่งซี้ล่ะนี่กินข้าวกินน้ำกันมีหยังก็กินกันเนาะครับผมเนาะ เอาตัวเล็กมาลำติ
ตัวเล็กมากครับตัวเล็ก
ตัวเล็ก
<laughs> ลูกสาวละลูกสาวละลูกสาวเดียวบ่หีเขี้ยวก็เป็นบ้าครับว่า
<laughs>
อืม
ก็บ่ได้ว่าลูกว่าโตเฮาดอกมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นผู้สู่คนนี้เลยครับ ว่าเพิ่นมากอะ เพิ่นมีน้ำใจมาอีหลี มาจากคนจากไกล
<laughs>
สิบ่ได้นอนน้ำหย่อนอุดมสมบูรณ์
เออ
มันนี่มาเฮ็ดกับเขาวแจกสู้พี่สู้น้องกินอย่างแซ่บครับ
ครับ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่กินก็กินข้าวกินน้ำกัน
เออ พอดีเพิ่นได้เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน
เอานะเดี๋ยวเรามาเฮ็ด
แต่วันนี้ก็
พอดีเลยจ้ะ
มีน้ำมีทามีข้าวมีปลา
ลาบลาบอย่าง
ใครอยากกินก็กินเด้อครับเพราะว่าบ่ได้ว่าผู้ใดทั้งสิ้นเนาะ
ที่ผมลาเขาหูหูมันก่อน
คลิปนี้ก็ฝากถึงอาจารย์นะครับเด้ออาจารย์ไหม
จ้ะ อาจารย์ไอ้ต้น
อาจารย์รู้เนาะ
อาจารย์อาจารย์นี่
อาจารย์ไอ้ต้น มณฑลเพิ่นกลับมื้อเช้า
อืม
อันนี้
นี้จ้ะ
โอ้กินหอดหลายครับแต่ว่า
เอาผม
มาว่าจากโคราช
คิดว่าสิพออาจารย์ละมื้อนี้นะ
เอาคือบ่ใส่ข้าวคั่ว
เออ
ใส่อยู่
เจ้า
ไอ้ต้นครับไอ้ต้น ว่าสิมาหาเด้อโอ้เสียงนี่เสียงมันเป็นเอกลักษณ์แฮง
<chuckles> เออ <chuckles>
ต้น
ตอนลงจากสกลโทรหาไอ้ต้นอยู่ไอ้ต้น
จ้ะ
ไอ้ต้นบอกว่าพ่อปอมเราอยู่บ้านแล้วมื้อคืนนี่จัดหนักแล้วว่ะ
เออ
เลยบอกเอ้า
เฮ็ดหยังเหรอจันหนัก
จำเสียงไอ้ต้นได้ว่าโอ้ ไอ้เสียงไอ้ต้นตัวนี่วะ
จ้ะ
คนนั้นก็เริ่มขึ้นนักบักคัก
เสียงแบบนี้ต้องไปลองอัดเพลงลงคลิปเนาะ
เลย
เป็นเอกลักษณ์เราเด้ไอ้ต้นนี่
<chuckles> เออ
ส่วนตัวครับ
เออ
บ้านเราอยู่ไกลบ่ไอ้ต้นพ่อ
ทำไม
อยู่ ม.ใหม่จ้ะ
มั่วไหม
มอใหม่อยู่ไกลบ่มอใหม่
ใน อยู่ใน ม.ใหม่ เข้าในเมืองไปอีกเลยไปทางไกลเติบอยู่
ไกลเติบอยู่ดิ สิบกว่าโลพอดี
อาจ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดจ้านำ FC เพิ่น FC เพิ่นมาเยี่ยมมายามจ้ามากินข้าวนำเพิ่น จ้ามื้อนี้ก็กินข้าว กินน้ำสำราญแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะบัด
มันนี่ก็มีอัน เสียใจหรือว่าไอ้ใช้เข้ามาทั้งลูกทั้งโตหรือว่า หมู่หลานมันยังกับมากินของกินน้ำกันได้ครับผม มันอยู่กินครับผม อ้อมกบกับอ้อมกับโพดอ้อมเป็นตูเนาะ
คนเล็ก
กินข้าวกับอ่อมกบเนาะพ่อใหญ่มีอ่อมกบแล้วก็มีอ่อมเนื้อ
จังซี่แหละครับผมว่า
นี่ปลาสลิด
อย่าคิดนะครับว่า มันมีพี่มีน้องที่มาอยู่มากินจะไปคิดว่า เพิ่นเป็นสันสีแล้วอย่าคิดว่าเพิ่นบ่ต้อนรับครับสู้
ผมเปรี้ยวไหนบางหน้าดู
คือผมนี่ต้อนรับมาทุกคนเนี่ย เมื่ออยู่มากินมากินข้าวน้ำกัน มันเลี้ยงแต่ให้ตั้งหน้าหรอกน้ำใจผมบ่เลี้ยงหรอกครับผม
ไม่คำคมไหม
<laughs>
สวัสดีพี่น้องครับ
วันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ